ใครเคยเป็นอะไรทุกคนว่าเป็นแอวกันมาก่อน
เริ่มต้นวงแรกก็คือ EXO เลย
ตั้งแต่เรียนภาษาพาทีจนตอนนี้จะทำ thesis แล้วว่านานมากเลยนะสำหรับ Overdose เนี่ย ที่ยังไงถึงใส่เดโท
จบงานอย่าเพิ่งกลับนะ ขอจับต่อ
giveaway อีกแล้ว
Giveaway อยู่ไหน
การจบซีซั่นของเราจะจบได้ยังไงไปดูกันค่ะ
질리지 않아 영원히 반복 재생하고 싶어 저녁부터 until the dawn 넌 나의 인생곡 10억.
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับคอนเสิร์ต EXO NC Back to Back Fan Con Tour in Bangkok ค่ะ และตอนนี้เรามาปิดซีซั่นด้วยคอนเสิร์ตได้
จะบอกว่าสานฝันแอ๋วแก่สุด
ใช่ใครเคยเป็นอะไรทุกคนว่าเป็นแอวกันมาก่อน
ๆ สุดๆ จริงนี่คือเรื่องจริง มันคือ fact จริง
แฟกประเทศไทยก็ได้มีเซฮุนกับชานยอลแล้ว
เป็นของตัวเองแล้วนะ
แน่นอน แล้วเรามาทำอะไรที่นี่นะ
แน่นอนแล้วว่า K-pop AREA ไม่ได้มาปกติเรามา
ใช่ Q&A และ Giveaway อีกแล้ว
ใช่แล้ว
Giveaway วันนี้แน่นๆเลยจุกๆเลย
ใช่แล้วของเราพิเศษหน่อย
จริง
giveaway ตอนนี้เป็นของที่น้องวิวเขาทำ
ใช่เป็น fan art โดยวิวแปะ อยากแปะไฟล์มาก อยากขายงานเพื่อนเฮ้ยเพื่อนเก่งอ่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติเศรษฐกิจเนาะ
อ่าฮะ
ตรงเนี้ยเป็นฮอด้วย
อ่า
ใช่ แบบว่ามันไม่เหมือนตอนคอนอื่นที่แบบว่าอยู่ข้างนอกอะไรอย่างงี้
ไม่มียากไม่มียาก
จริงๆวันนี้คืออยากแบบว่า
อยากกลิ้งมันยากมากแต่ว่ากลิ้งไม่ได้
กลิ้งลงนี้ กลิ้งหลัง backdrop จริง แล้วก็วันนี้คนเยอะมาก ใน EP นี้จะเป็นอย่างไรการจบซีซั่นของเราจะจบได้ยังไงไปดูกัน
ไปดู
ดูกันเลย
เธอลืมแนะนำตัว
ไม่ไงหลาย EP แล้วไงหลาย EP แล้ว
ก็กลัวแบบคนอื่นเขาจำได้แล้วแหละเขาก็
น่าจะจำหน้าหนูได้แล้ว ก็เลยลืมแนะนำตัวงั้นเอาใหม่1 2
3
4
5
6
7
8
9 안녕하세요 저는ลูกน้ำอิมตา
ชอนนุ่นน้องจอดอิมิตา
ครบ คือเราแนะนำตัวแล้วจบ
ใช่ตอนนี้ทุกคนรู้แล้วไอ้จอด
ไอ้น้ำ
ไอ้จอด
ไอ้น้ำไอ้จอร์ด
ไอ้หนาว ไปค่ะทุกคน
ยู
แล้ววันนี้นะคะ เราก็มีภารกิจพิเศษให้กับชาวสี่ยอดกุมารอีกแล้วขอภารกิจค่ะ
ชิป
นะ กับภารกิจนี้ ซึ่งสี่ยอดกุมารต้องทำให้สำเร็จ
แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันมันคืออะไร เพราะเราก็ไม่ได้เปิดอ่าน
ใช่ จริงๆก็คืออยากรู้นะแต่
อย่าเลยอย่าเปิด มันไม่ตื่นเต้นถ้าเรารู้มันไม่ตื่นเต้น
แกล้งไม่รู้ก็ได้เออไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้เป็นภารกิจที่เขาต้องทำให้สำเร็จใช่แล้วเราก็ต้องทำภารกิจของเราให้สำเร็จด้วย
อือหือ ใช
นั่นก็คือการ
่
Q&A
ต่างคนต่างมีภารกิจของตัวเอง
ใช่ ฝากให้สี่ยอดกุมารด้วยครับ
ขอบคุณครับ แล้วเราก็จะไป Q&A กันแล้วไหม
กันต่อ ไปเลย
ไป สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรกันบ้างคะเนี่ย
ชื่อแพนค่ะ
โอเค
ชื่อส้มค่ะ ชื่อเฟนค่ะ
ชื่อเฟนนะ
แล้วก็วันนี้รู้สึกยังไงกันบ้าง
รู้สึกตื่นเต้นมากเลยค่ะ
ตื่นเต้นมาก
เพราะว่าไม่ได้เจอเซฮุนกับชานยอลมานานแล้ว
เฮ้ยเจอล่าสุดคอนไหนกันคะ
คอนห้า
อันนี้เจอตอน
เฮ้ยจริงคอนห้ายันมันจริง
ปี 2020
3 ปี
อุ้ย
อันนี้เคจอย
เคจอย
โอเค
ใช่
เหมือนกัน
จอยใช่ใช่ใช่ถ้าล่าสุดก็น่าจะเป็นเคจอยใช่
ไม่ได้ไปเคจอยไง ใช่
แล้วก็ได้บัตรกันใช่ไหมได้ไหมเอ่ย
ได้ค่ะ
ยอด โซนไหนกันบ้างคะเนี่ย
โซน202
2,200ค่ะ
เน้นดอยเน้นดอยนั้นเก็บบรรยากาศเราเก็บบรรยากาศตลอดไป
เน้น
มันกระทัน
ใช่
จอย
หัน
จริง
เน้น enjoy ในงานเฉย
เหมือนต่อยปุ๊บกดปั๊บกดเลย
ใช่ อันนี้ได้บัตรอะไรนะคะ
6,500ค่ะ
อุ้ย
อุ้ย
ใช่แถวเอแถว เขาจะไปจับมือไง
แรงมาก
เขาจะไปส่งไง
แรงมาก
ได้จับมืออยู่คนเดียวเลยแรงมาก
ไม่ถ้าพอจบงานอย่าเพิ่งกลับนะขอจับต่อ
ใช่ ใช่ คุมมือออกมาเลยนะ
เอ้ยอย่างนี้อยู่อย่างนี้นะ
คุมนะ
ใช่ ไม่รู้จะได้จับไหม
ต้องได้สิ
ใช่ชอบเพลงอะไรใน SC กันบ้างค่ะ
ชอบพี่ยังค่ะ
เวีย
มีอะไรอยากจะบอกเซฮุนกับชานยอนไหมในวันนี้
มาไทยบ่อยๆนะคะ
พาเพื่อนมาด้วย
เพื่อนมาด้วย
เพื่อนมาด้วย
มาด้วย พาเพื่อนมาด้วย
อย่ามากันแค่สองคน
อยากมากันสองคนมากันด้วยใช่เยอะๆขอบคุณค่ะ
พาเพื่อนมากันเยอะ
ขอบคุณค่ะ
มี giveaway เล็กๆ
ๆอ๋อ
ใช่ อันนี้เป็นงาน art จากเพื่อนหนูเองเพื่อนหนูเป็นคนวาดเอง
อ๋อ
ใช่ไงก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
หยิบได้เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อตังค่ะชื่อตัง
โอเควันนี้รู้สึกยังไงบ้าง
ดีใจมากค่ะ วันนี้มันมีความสุขมากๆค่ะ เพราะว่ามันเป็นวันเกิดของ
อืม
EXO-L ทุก
ใช่
ใช
คนใช่
่
ครบ9 ขวบแล้วค่ะอยู่มาได้7-8 ปีแล้วค่ะ
อุ้ยแสดงว่าเป็นแอลตั้งแต่แบบเริ่มตั้งแต่อัลบั้มไหนคะเนี่ยพอจำได้ไหม
เราอยู่มาในช่วง Overdose ค่ะ
อุ้ยเหมือนกันเลย
อุ้ย ว่านานมากเลยนะสำหรับ Overdose เนี่ย มีได้บัตรไหมคะ
ได้ค่ะ
อุ้ยเป็นโซนไหนคุณพี่
โซน S10 จ้ะ
A10 อุ้ย
อยากได้โซน B เหมือนกันแต่ก็เงินไม่อำนวยเหมือนกันเศรษฐกิจ
อยากได้
วันนี้ไปจอยไงเราในจอยใน
ตอนนี้ เราไปจอยเราจะไปกรีดให้ผู้ชายรับรู้ว่าเราแบบ
6,500 ปึ๊ด ตัวแม่คอยเขามาแค่ไหน
ตัวมา
เราคอยมาได้4-5 ปีแล้วค่ะ จน
ก็นาน
แท่งไฟยังเป็นน้องเบอร์หนึ่งอยู่เลย
อุ้ย
อุ้ยอันนี้ เรียกเป็นไอ้นี่นะวัตถุโบราณได้นะสิ่งนี้
ใช่ คือทุกคนอะขาวหมด
จริงแล้วอันนี้เรา
ทุกคนค่ะหมดดำ
พาพี่ออกมาพาพี่ออกงาน
ใช่ค่ะพับพี่
พาพี่ออกงาน
ใช่
ออกงาน
นิดนึง
ไม่ได้ออกงานมานานมากแล้วค่ะพบอยู่ล่างสุดเลยค่ะ
อันนี้ ลึกสุดของดาว Exoplanet
ใช่
แล้วชอบเพลงอะไรใน SC คะ
ชอบเพลงวัดอะไรค่ะ
ใช่วัดอะไรเหมือนกันกะ
มันแบบว่าผู้ชายแบบ
Like a skirt
Let's go อีกสิ่งหนึ่งที่เป็นตำนานของ
ใช่
SC ก็คือ On Me ของเซฮุน
ใช่อันนี้ตำนานจริง
อันนี้คือแบบว่าอยากจะอวยยศให้เซฮุนเลยค่ะ On Me คือทุกคนไปฟังกันนะคะเยอะๆ
อย่าลืมไปฟังนะคะ
พ่อของวีวีดีที่สุดแล้วค่ะ
ดีสุด วีวีสรุปว่าเป็นสุนัขหรือหมีขาวแน่คะหรือเป็นแกะ อันนี้เป็นสิ่งที่เราสงสัย
เป็น อย่าบูบี้นะคะลดไข้อ๋อ
โอเคแล้วไป
อ๋อ
ไม่ใช่วีวีลงมาจากรถนะเมื่อกี้ด่าใคร
ไม่น่าจะบอกเซฮุนกับชานยอลในวันนี้บ้างคะ
ก็ขอให้พี่เซฮุนกับพี่ชันยอนเต็มที่แล้วก็ขอให้สร้างความสนุกให้กับพวกแอลทุกคนนะคะพวกเราก็จะส่งเสียงกรี๊ดให้พี่ๆทุกคนรับรู้เลยว่าพวกเราคิดถึงพี่ๆ
ใช่
อ่าฮะ
มากนะคะรอคอยมานาน ก็สุขสันต์แอลลี่ทุกคนนะคะวันนี้ขอให้มีความสุขกันทุกคนเลยค่ะ
เย
ค่ะ ขอ enjoy กับ
้
คอนเสิร์ตนะคะ
ขอบคุณค่ะแล้วเราก็มี
แล้วก็วันนี้เรามี giveaway มาแจก
เล็กๆน้อยๆใช่เป็น fan art จากเพื่อนหนูเอง
โอเคค่ะ
ใช่ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรกันบ้างคะ
ชื่อจิ๋วครับ
จิ๋ว
สาค่ะ
อีกรอบนะคะ
อะไรนะคะ
ชื่ออะไรนะคะอีกรอบ
สาค่ะ
สาม
สาม
สอเสือสระอา
สาอ๋อ
สา
วันนี้รู้สึกไงบ้างคะมางาน EXO SC
ตื่นเต้นค่ะเพราะว่าไม่ได้เจอ EXO นานมากแล้ววันนี้ก็เป็นวันครบรอบ9
จริงไม่ได้เจอนาน
ปีของ EXO-L เลยค่ะ
ใช่แล้ว
ก็น่าจะพิเศษกว่าอันนี้
เจอล่าสุดคนไหนคนพี่
คอนห้า
อุ้ยใช่นานนะ
กี่ปีนะว่า3-4
3-4 ปีค่ะก่อนห้านานมาก
นานมาก
ตื่นเต้นมากครับ มาเป็นเพื่อนเดทโช
โอ้ยมาเป็นเดนพู
เป็นเพื่อนเดดพูลเป็นบอดี้การ์ดเดดพูล
นะครับ
แต่โดนทำร้าย
EXO SC เนี่ย ชอบเพลงไหนเป็นพิเศษบ้างคะ
ถ้าชอบที่สุดก็น่าจะว่าอะไร
อุ้ยเนี่ยสาวกวัดอะไรเราเจออีกแล้วสาวกวัดอะไร
อ๋ออะไร แล้วคุณจิ๋วล่ะคะ ชอบเพลงไหนพิเศษบ้าง
ไม่ได้ฟังครับ <laughs> มาไว้การ
เฉยใช่
ขอปายาวัดอะไรปายาหรือวัดอะไร
อย่างเดียวเลย
เออได้บัตรไหมคะ
ตอนแรกซื้อไว้5,200ค่ะ
อาจจะกดมาได้มันยากไหม
ยากเพราะตอนแรกอ่ะมันมีรอบเดียวใช่ไหมแล้ววันเนี้ยกดไม่ทันรอบวันเสาร์แล้วทีเนี้ยมันไปได้กดได้รอบวันอาทิตย์ แล้วก็แลกจากวันอาทิตย์เป็นวันเสาร์แล้วตอนนี้ก็ นะ
โอ้มาได้ก็มีอะไรจะฝากบอกเซฮุนแล้วก็ชานยอนไหมคะ
ไม่รู้จะบอกอะไรเพราะไม่รู้อ่ะมัน
บอกว่าให้พาเพื่อนๆมาหน่อยอยากมากันสองคนพาเพื่อนมาด้วย
ใช่ อยากเจอ8 คนไวๆสักครั้งหนึ่งได้ไหม
จริง มีคนห้านะคนมีคนหก
เสร็จ เออใช่คอน6ควรจะมาได้แล้ว
คนหกไอเอ็ม
มาเลยเดือนหน้าประกาศแผงจบ
ไม่
มาแล้วมาแล้วอย่ามาแป๊บเดียวนะ
ปัก
เดือนหนึ่ง
ใช่
ตาช่ำเลยตาช่ำ
อ่า
แล้วก็วันนี้
เออ
เรามี giveaway เล็กๆน้อยๆซึ่งเป็น fan อาจากเพื่อนหนูเองเพื่อนหนูเป็นคนวาด ใช่ก็คือ เราจะมอบให้ขอบคุณค่ะ
สองคนเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ยังไงก็ enjoy กับคอนเสิร์ตนะคะในวันนี้ happy ค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
ค่ะ
เอ้ยเดี๋ยวก่อนไปคุณพี่อยากรู้ว่า อันเนี้ย costume อ่ะคิดยังไงถึงใส่เดโท
ด้วยการบอกว่าเราเมนใครไง
เราเป็นใครอ่ะอยากแปะรูปไปมากเลยปึ๊ก
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอ enjoy คอนเสิร์ตนะคะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรกันบ้างคะ
ชื่อแนนค่ะ
เฟมค่ะ วันนี้เป็นไงบ้างคะ รู้สึกไงบ้าง
ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นตื้นตัน
คิดถึงมากๆเลยค่ะ
ไม่ได้เจอตั้งนานเนอะ
ใช่ นานมาก
เจอล่าสุดคอนอะไรกันเอ่ย
คอนสี่ค่ะ
อุ้ยคอนสี่ยิ่งกว่าคอน
อุ้ย ถ้าแบบว่าเป็นสมาชิกในวง EXO อ่ะเพิ่งเจอคอนที่แบ็คที่ผ่านมาของพี่แบ็ค
อ่า อ่าใช่ใช่
แต่ของ ชานยอนเซฮุนเพิ่งเจอครั้งแรก
เอาเว้ยเคยไปคอนแบบว่าเป็น EXO Planet มาก่อนไหม
ยัง
ยัง
เข้าแบบตอนนั้นกดบัตรไม่ได้ เข้ามาแรกๆแล้วกดไม่ได้
ยากยากมากคนนั้น
จริงตอนนั้นกดบัตรแบบกดบัตรไม่ได้จริงๆ
แล้วตอนนั้นหนูยังเป็นแบบ baby แอล
เบบี
baby แอลอยู่เลยอ่ะ
จริงหลิว
ชอบเพลงอะไรบ้างคะในของ SC เนี่ย
วัดอะไร
วัดอะไร
ไม่ใจแล้วสาวกวัดอะไร ที่หนึ่งที่หนึ่งเลย
แล้วตั้งเป็นลัทธิไหม
จริงเป็นลัทธิวัดอะไร
วัดอะไรเหมือนกันนะ
ใช่
อุ้ยเห็นไหมบอกแล้วใครๆก็ต้องสาวกวัดอะไร
อุ้ย สาวก ได้บัตรไหมคะวันนี้
ได้ได้
ได้ค่ะ
โซนอะไรกันบ้างคะ
โซน C1
โซนซีค่ะ
เหมือนกันใช่ไหมอ๋อบางคนเขาแยกคนละที่กันเลยนะ
ข้างกัน เพื่อนเขา
ฝีมือใคร
เพื่อนกดให้ค่ะ
ฝั่งเพื่อนเขา
ว่าจะมี
มี contact ไหม
แบบอะไรไหมยังไง
ขอ contact ติดต่อหน่อยได้ไหมคะ
จริงแล้วกดคอน EXO แล้วเป็นสองที่ติดได้
ปรมาจารย์ในการ
บุญหมดแล้ว
รู้หมดแล้วมีอะไรจะบอก เซฮุนชานยอนไหม
ก็ดีใจมากที่ได้เจอ เพราะว่าเขาเรียกอะไรรักแรกเป็นรักแรกเลย
อุ้ย first love เนาะ
ว่าแบบ
EXO จุดเริ่มต้นของทุกสิ่ง
เริ่มต้นวงแรกก็คือ EXO เลย
จริง
เมนคนนี้เลยปักเลยพี่ชาย
ก็เป็นชานยอนมา8 ปีเหมือนกันแหละ
เอ้ย
แรงมากอ่ะ
ไปเลย
ไม่ถึงอ่ะ
คุณพี่เป็นใครเอางี้
เป็นแบบนี้เนี่ย
ฮยองซูค่ะ
อ่ะเดี๋ยวไปฝั่งนู้นด้วยเหมือนกันเลย เหงาอ่ะ
โอ้ยก็หมดเลยปะเนี่ย
หมดจริงๆอ่ะ คือรักแรกเหมือนกันแบบเป็นวงแรกเลยที่เข้ามาในเคป๊อปอะไรอย่างงี้ก็มันก็มีความทรงจำมากมายเนาะแบบวงแรกอะเนาะ
อยู่มานานด้วยไม่ใช่อะไร
แล้วก็สุดท้ายนี้เรามีของขวัญมีไหม
เกลี้ยงแล้ว อยากทิ้งไฟล์ไว้ให้โหลดรูปกันบ้างเลยเอาไปปิ้นกันได้เลย
ไงก็วันนี้ขอ enjoy คอนเสิร์ตนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะ
ไม่เป็นไรค่ะ
หมดตะกี้เหมือนกันนะขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
เจอกันนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรกันบ้างคะ
ชื่อเฟิร์สค่ะ ชื่อแพรค่ะ
ชื่อแพรวันนี้รู้สึกไงบ้างคะ
รู้สึกดีใจค่ะ เพราะว่าแบบนานมากแล้วที่ไม่ได้เจอ
ที่ไม่ได้มา
EXO ใช่
ใช่ล่าสุดตอนไหนคะ
ใช่ อุ้ยคอนห้า
โห อุ้ยนานมาก
นานมา ก
ก่อนโควิดอีกนะ
ตั้งแต่ยังเรียนไม่จบ
จนตอนนี้ทำงานแล้ว
ทำงานแล้ว
ตั้งแต่แบบมต้นประมาณ
ตั้งแต่หนูยังไม่ขึ้นมหาลัยจนตอนนี้หนูจะเรียนจบแล้ว
ใช่ ตอนนี้หนูอยู่ปี 3จะปี 4แล้ว
ใช
นานมากเลย่ใช่ไหม อยู่ทุกช่วงชีวิตของเรา
อ่ะเนาะ
ใช่ มายอน is your
ตั้งแต่เรียนภาษาพาทีจนตอนนี้จะทำ thesis แล้ว
ชอบเพลงไหนในของเซฮุนชานยอลมากคะอุ้ยชานยอนมากคะอุ้ย
ก็ชอบหมดอะไรอะค่ะแบบว่า
วันอะไร
เนี่ยบอกแล้วสาวก
เออใช่
What A Life หนึ่งสามารถมาแบบหลาย ๆ คนก็คือสาวก What A Life ทั้งนั้น
เอาจริงๆก็แบบมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะเนาะ
แต่ว่าครึ่งครึ่งหนึ่งเลย
เหมือนกันนะคะ
วันอะไรเหมือนกันตั้งลัทธิกันจริงเลยนะ
จริงเป็นรัก What A Life
อาทิวอะไร
วันนี้ได้บัตรไหมคะ
ได้บัตร
อยู่โซนไหนบ้าง
อ๋ออันนี้โซน S11 ค่ะ
S6 ค่ะ
ยากไหมกว่าจะได้บัตร
โอ้ยรอบ member
ยาก ยากอยู่ member ก็ยังยากอยู่ การทำรอบ member อ่ะก็เหมือนไปห้ามหันกันอีกทีนึงเหมือนกันเนาะในรอบ member ไม่ได้แบบว่าเฮ้ยรู้สึกว่า
ใช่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 
เหนือกว่าคนอื่นหรือไง
เราได้เออได้จริงๆไม่ห้ามหันกันข้างในนั้น
มัน ใช่ใช่ใช่พอโซเอาปั๊บก็บอกว่ามีอีกวันหนึ่ง
หมด เนี้ยแหละ SM อ่ะ
มันเป็นงง
ไปตืดๆเดี๋ยวก็ตัดต่อไปใส่เอาเดี๋ยวโดนฟ้อง
ใช่
ใช่เดี๋ยวเขาแบบไม่พอใจ
เดี๋ยวงอนละอย่า
เออเดี๋ยววันนี้เนี่ย
อ่ะเปิดอีกแล้วโอ้ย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 
อุ๊ย
อยากเข้าคอนแล้วแหละ
ใกล้วันแล้ว
วันแล้ว
วัน
ต้องได้ใช้แล้วมีโบด้วยน่ารักอุ้ยโบคนละสีอวดโบหน่อย
ใช่แล้ว น้องอยากให้ ใส่ให้น้อง
อันนี้เมนใครบ้างคะ
เมนเซฮุนค่ะ เซฮุนเหมือนกันค่ะ
เซฮุนเหมือนกัน มีอะไรอยากจะฝากบอกเซฮุนกับชานยอนไหม
ใช่ พี่ก่อนเลยก็แบบเป็นกำลังใจให้ทั้งสองคนนะคะ แบบ ยังไงเราก็จะอยู่เคียงข้าง EXO ทั้งหมดตลอดไปอยู่แล้ว อยากให้มาที่ไทยอีกค่ะ พาเพื่อนมาด้วยพาเพื่อนมาด้วย ใช่มาให้ครบรอบหน้าต้องมาให้ครบนะคะ
เพื่อนมาเลย
พาเพื่อนมาได้ไหม
พร้อม
ก็อยากให้แบบก็ อยากให้เซฮุนกับชานยอนก็มีความสุขกับการแสดงที่ประเทศไทย แล้วก็มีความสุขกับแฟนคลับ แล้วก็ทำให้เต็มที่เป็นการส่งท้ายก่อนที่น้องจะไปเข้ากรมด้วยเนาะ
ใช่
วันนี้เราอยู่มาจนกระทั่งมัดแรกของวง
ไม่คือเราอยู่ตั้งแต่น้อง 18ปะ
อุ้ยแต่ว่า ใช่ตลกตรงที่จริงๆอ่ะเซฮุนอ่ะเป็นพี่นะแต่ว่าเรียกน้อง
ใช่ใช่ใช่ตอนนี้เป็น 18 เรียกน้องอยู่ให้สมัยหัวสีลุง
รอบหน้าก็แบบเดี๋ยวจะแบบเป็นกำลังใจให้แล้วก็รอจนแบบว่าออกจากกรมมาก็มากันทั้งวงเลย
เราก็ยังอยู่
สงครามเราจะสู้
สงครามจริง
งานวันนี้ก็ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ขอให้ enjoy กับคอนนะขอบคุณ
ขอให้กับคนนะคะ
ไม่เคยดู ได้ยังไง
อ่ะ ตอนนี้ก็ <laughs> บอกได้เลยว่า เราอยู่กันที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับผม
ครับผม
เทปนี้คือคอนเสิร์ต Back to Back
เออ
EXO SC นะครับ ก็ได้ข่าวว่ามีจดหมายมาเชิญน้องบัวเลยครับ
เออ
เข้ามา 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 โถ อ่ะ ให้พี่การเปิดเลยครับผม
แกะไงวะอ๋อแกะอย่างนี้ใช่ไหมโอเคครับ
แกะที่อยู่บนภูเขาอะครับ
ไม่ใช่ครับผมนั่นแพ้อะไรเนี่ยภารกิจจาก K-Pop AREA ให้สี่ยอดกุมารนำกอวให้เอากอไปแลกกับกอ
กอวย่อมาจากอะไรครับ
Giveaway ครับผม
โอเค
ก็คือเอา giveaway ไปแลกกับท่านอื่น
คำถามคือ giveaway อยู่ไหน เชิญ giveaway หน่อยครับ นี่ไงนี่คือ giveaway นะครับผม back to back fan con tour in Bangkok นะครับ เดี๋ยวเราไปตามหา giveaway ของท่านอื่นแล้วมาแลกกันครับ แลก giveaway นะครับ อันนี้โอเคขอบคุณครับ โอ้อันนี้คือเป็นพวงกุญแจนะครับผมของพี่เซฮุนใช่ เดี๋ยวเราไปต่อกัน ขอโทษนะครับพอจะรู้ไหมครับว่า giveaway แจกแถวไหนบ้าง
Giveaway แจกแถวไหนบ้าง นี้ก็แจก
ตรงนี้ก็แจกใช่ไหม งั้นเป็นความลับ ไปแลก trade กันครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม ได้มาเร็วได้มาเร็ว อันนี้เด้ งดงาม เก็บไว้เป็นความลับของรัฐบาล EXO นะครับเก็บไว้ความลับของแอล อันนี้คือร้านอะไรครับ เววี่ เววี่ที่เป็นศิลปิน เขาบอกว่ามี giveaway จากแม่จีน อยู่ชั้นล่าง เดี๋ยวเราลงไปดูกันดีกว่า
One eternity later.
อะไรนะแจก giveaway ไปชาร์จแจก giveaway
เฮ้ยไปแจก giveaway กัน สวัสดีครับ ได้ giveaway หรือยังครับ ได้ giveaway เลยโอ้โหโอ้โห giveaway ขึ้นโอ้โหแจก giveaway แล้วดีใจจัง
ก็ฝากติดตามช่อง K-pop Area ด้วยนะคะ
โอ้ยช่อง K-pop Area เหรอครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
ไม่เคยติดตามมาก่อนเลย
หนูก็ไม่เคยอันนี้ช่องไหนคะเนี่ย
K-pop Area ครับผม
อันนี้เป็นสาขาหนึ่งสาขาไหน
สาขาที่ 8 ครับ
ไม่ใช่นี่สาขา J-pop ค่ะ
โอ้สาขา J-pop J-pop Area ครับผม
ใช่เดี๋ยวจะ J-pop Area
เห็นคนที่เขามี giveaway บ้างไหมทางนู้น
เลย
ตรงนู้นเลยใช่ไหม
ใช่เพิ่งไปชาร์จมา
แลกมาแล้วเหรอ
ใช่จริงๆหนูแอบไปแบบไปหาตามหาพี่ชานยอนมา
ไปเดี๋ยวฝั่งนี้จะไปตาม
ภารกิจของเคเรียแอปป๊อป
เคเรียป๊อป
ใช่ครับไปดีๆครับ
ไป ไม่แก้ด้วย สวัสดีครับ มี giveaway ไหมครับผมแถวนี้ มาแลกกัน งั้นแจกเลยดีกว่าอ่ะไปกัน อันพอจะรู้ไหมครับว่าอันพวกเนี้ยไปได้มาจากที่ไหน ไปทางเดียวกันหรือเปล่าครับ ทางเดียวกันใช่ไหมฮะ ครับทางนู้นใช่ไหมครับ พี่หัวเขียว K-pop Area ครับผมฝากติดตามด้วยได้ไหมครับ อันนี้ครับผม สวัสดีครับ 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 อุ้ยเอาของมาแลกครับผม นี่ครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โอ้ เจอแฟนคลับอีกท่านแล้วครับ ที่เขามี giveaway มาแลก อันนี้ครับผมขอบคุณครับ
อันนี้เป็นเซฮุน
อ๋อครับผม
อันนี้ชานยอนค่ะ
โอ้ครับผม ขอบคุณมากครับผม เราได้แหม เพียบเลยไปเดี๋ยวไปต่อกันดีกว่าวันนี้ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ ตอนนี้เราก็ได้มาแล้วนะครับ เป็น fan art นะครับผม แล้วก็ข้างหลังเนี่ยมียาดมด้วยเผื่อใครที่ทนความหล่อของพี่ชานยอนไม่ไหวนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูว่ามีตรงไหนที่มีอีกบ้างนะครับ ตอนนี้ยังไม่เจอที่เขาบอกเป็นแม่จีน เดี๋ยวไปหาต่อกันครับ น้องบัว เราเหลือ giveaway 2 ชิ้น
ครับผม
ไปแจกกันต่อดีกว่าคนกำลังเยอะเลย
ไปเลย กำลังคึกคัก
ไป เฮ้ยเฮ้ยนี่
คุณใช่คนที่เรารู้จักกันหรือเปล่า
สวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีค่ะ
มาแจก giveaway ครับผม
ใช่ค่ะมาจากอุ้ย
อุ้ย
อันเดียวกันเลย
ไม่เหมือนของเรามีตารางนะ
ของเราไม่มีตารางนะ
นี่ของเรามีตาราง
เหมือนกันแล้วก็มีนะ
เอ้ย
ทำไมเหมือนกันเลยคนว่าคนเดียวกันปะเนี่ย
ใช่
แน่นอนค่ะ แล้วก็ตอนนี้น่าถึงเวลาขายของแล้วค่ะ ก็คือสิ่งนี้นะคะก็คืองานที่น้องวิวระยาของเราได้วาดขึ้นมานั่นเอง
สวยไหม
ไม่รู้อะเป็นแบบผลงานของวิวเองวิวเป็นคนวาดเองเลยนี่ ดูงานวิวงานวิวสวยมาก อันนี้ใช่คุณแล้วก็อันนี้พี่ชานใช่ รูปคู่ซึ่งมันน่ารักมากวิวระยาของเราเก่งที่สุดในโลก ขอบคุณวิรยาที่วาดให้เราก็ใครที่สนใจงาน fan art แบบนี้สวยๆน่ารักน่ารักแบบนี้วิรยาพร้อมให้เสมอพร้อมเขียนให้ยังไงก็ แปะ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 
ส่งเขาเรียกว่าส่งหัวหมูไปให้น้อง
ใช่ก็ตรงนี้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 
เรามีเนี่ย giveaway ที่เราไป trade กับเขามา เดี๋ยวให้น้องบัวเนี่ยทำการ unbox เลยดีกว่า
Unbox เลยนะ
ครับผม
แม่หนึ่ง
อวดหน่อยสิอยากจะรู้
ด้วยความว่ามันเยอะมาก มันก็จะแน่นนิดนึงเรามาเริ่มด้วยอันแรก
ครับ
สิ่งนี้น่ารักมากเป็น fan art พี่ชานยอลกับพี่เซฮุนนะคะ
ครับผม
น่ารักสุด
ลูกตกตอนนี้เลย
ใช่ใช่แปะแปะมีคนถือด้วย
ๆเฮ้ยเฮ้ยอันนี้
ไหนไหนไหน
อันนี้หมอภูมิใจนำเสนอ
อันนี้
สวยตลาดขายแล้วก็มีอันนี้ที่เราได้มา อันนี้เป็นน่าจะเป็น photocard นะกระดาษสวยมาก แล้วก็อันนี้ใส่ซองมาแบบว่าน่ารักมาก
อันนี้แกะดูข้างในหรือยัง
ยัง
ไหน
แต่ส่องดูแล้ว
มีแบงค์พันไหม
ไม่น่าใช่
ซองผ้าป่าหรือเปล่า
ไม่อยากแกะให้มันเละเลยอ่ะ โอ้โอ้โอ้ชิคชิคโอ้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 
ใครเปิดแล้วพี่แกะเลย unbox
เราเห็นไปแบบแล้วว่ามันคือ fan art อีกแล้ว
ข้างในมีไหมไม่มีแล้วเบอร์แบงแล้วก็อันนี้นะคะใส่3,000ก็จะได้ร่วมเป็นเจ้าภาพ
ไม่ใช่
งาน art อีกแล้วนะน่ารักมาก
fan art น่ารักเยอะมากเลยนะ
ใช่
แต่ของวิรยาดีที่สุดค่ะ
ใช่ครับผม
อะไรอ่ะเอ้ยมีขนมเหรอมีขนมด้วย
อันนี้เป็นพวงกุญแจน่ารักสุดๆ
รูปถ่าย
อันนี้ก็เป็น
รูปติดบัตรครับผม
ใช่รูปติดบัตร
เป็นเซฮุนกับหมีขาวค่ะอันนี้ไม่ใช่
วิวีอันนี้ก็เป็นพี่ชันหยอด
วิวีไม่ใช่หมา แต่วิวีเป็นหมีขาว
หมดแล้ว
มีแค่นี้
มีแค่นี้
เหรอ อันนี้จากฝั่ง K-Pop AREA ค่ะ จริงๆอันนี้แค่ส่วนหนึ่งจริงยังมีในกระเป๋าดิฉันดิอันนี้จากฮุนบา
อุ้ย
ใช่จากฮุนบาอวดสิเราทายน้ำกับจ๋าได้ค่ะฮุนบาค่ะ
งานโรงเรียนนะคะงานโรงเรียน
ใช่ ก็อันนี้จะเป็นของบ้านบับเบิ้ลแล้วก็ให้ทุกคนมีโปรยเซียนได้ค่ะอะไรที่ค่อนข้างจะเร็วที่สุด
อันนี้ ยาดม
คือตอนนี้เล็งอันนี้ไว้
อันไหน
กิบต่อ
โอ้ย สติกเกอร์เท่านั้นจ้ะ ฉันมีสติกเกอร์ด้วยนะจ๊ะ
น่ารักอันนี้น่ารัก
ไม่นั้นจอแล้วนี่นะ
อันไหน
อันเนี้ยไปเดี๋ยวน้ำวันนี้
ไม่ของน้ำอันนี้แล้วเนี่ยของจอร์ด
ด้านหน้าไม่มีจออยู่ไหนนะทุกคนเกาะติดไว้แย่
ครับผม
เกาะติดไว้แย่มั้ง
เออ
แล้วตอนนี้นะคะเจจอยก็ได้ออกจาก K-pop Area เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ครับผม
สำหรับใครที่อยากติดตามเจจอยก็ไม่มีช่องทางการติดต่อให้นะคะ ไปหาเอาเอง
โดนไล่ออกจาก K-Pop Area
เรารักกันเรารัก
แต่ได้ยังไง เราจะยังอยู่ตลอดไป
เออ
แต่วันนี้น่ารักกันนะเนี่ยโอ้
โบนี่ไม่ธรรมดานะครับผม
เออ
สิ่งนี้เรียกว่าปอยหวานค่ะ
อ่า
ใช่ หวานเจี๊ยบ
หางหวาน
ใครทำใครทำใครเป็นคนทำให้
อันนี้จากร้านหนึ่งในทวิตเตอร์ซึ่งบอกเลยว่าเขาทำดีมากเดี๋ยวเราจะแปะข้อมูลของเขาไว้ให้ปิ๊กไว้ตรงนี้เลยพวกมัน
จริงเขาใช้เวลาทำเร็วมาก
น่ารักมากจริง
ทำเร็วแล้วก็ไม่เสร็จเลยจริงๆน้ำนั่งวินมาบอกว่าพี่หนูนั่งวินมานะผมทำหน่อยเขาบอกไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรแค่นี้เลย
พี่ทำได้
จริงๆ คือ giveaway อะเราเยอะมากซึ่งถ้าเราใช้เวลาอธิบายตรงนี้ ก็น่าจะงานจบวันที่ไหนวันที่ 6 ใช่ไหมมันจะเป็นคอน2วันใช่ไหมถ้า
อ่า
giveaway อะเราจะต้องพูดถึงประมาณวันที่ 7 8 9
อ่า อาจจะเป็นคอนปีหน้ามาก็ยังพูดไม่หมดเลย
ใช่อาจจะเป็นคอนต่อด้วย CBX ด้วยเลย
เออ
อาจจะเป็น EXOPLANET คอนต่อไป
คอนเสิร์ต9 คนจบ
เดี๋ยวรอเลย ถามว่าวันนี้เป็นอย่างไรบ้างกับการที่แบบ
อ่า
เฮ้ยลองมาแจก giveaway แล้วก็ลองมาแบบเป็นการแลกเปลี่ยนระหว่างโกแมกับแอล
สนุกสนานนะ เออเพราะว่าแบบแอลก็ทุกคนน่ารัก
yes sir ใช
แล้วก็แบบแต่ว่าอย่างหนึ่งคือบางทีแบบบางคนอาจจะอายเขินกล้องนิดนึงแบบ
่ ใช่
ก็เลยทำการไป trade กับเขามาก่อน
อ่า
แล้วก็ค่อยมาดูกันที่ของกันละกันอ่า
แล้วก็สำหรับวันนี้ก็จะมีกิจกรรมมากมายที่แบบว่าเราได้ทำร่วมกันอย่างเยอะแยะเลย สิ่งเล็กน้อยใช่ไหม
แต่สิ่งเล็กน้อย
ครับผม
ไอ้ที่ได้จากเธอ นั่นคือการได้เจอรักที่แสน
ห้ามร้องตรงคีย์
แสนยิ่ง
อย่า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 โดนโดน
ร้องตรงคีย์
เขาบอกว่าห้ามเกิน 8โน้ต
ตื้อดื้อ ครับเปิดแบบโน้ต
สิ่งเล็กน้อยที่ว่าคืออะไรคะคุณจอย
สิ่งเล็กน้อยสำหรับวันนี้ก็คือการที่เราได้มาแจก giveaway ให้คนอื่นเหมือนเดิมเลยก็คือเป็นสิ่งที่พวกเรา happy มากแล้วก็
สุด
การ Q&A
อือหือ
บอกเลยว่าสำหรับซีซั่นนี้การ Q&A สนุกมากเราได้เจอแบบแฟนคลับหลาย ๆ วง เราได้เจอทั้งแบบว่า แฟนคลับดีๆ แล้วก็ได้เจอสถานการณ์ดีๆ
อ่าฮะ
แล้วก็ได้แบบว่าผมเจอแต่ความน่ารัก
จริงคือจะบอกว่าคอนเสิร์ตที่เราไปมาแต่ละที่อ่ะแฟนคลับทุกคนคือน่ารักจริงๆไม่ว่าเราจะมาจากด้อมไหนจะแบบจะติ่งวงอะไรมาก่อนเนี่ย่เขาจะไม่อคติเขาจะเอ้ยมาสินะเขาพร้อมที่จะขายเราตลอดเวลา
จริง จริง อันนี้จริง ใช อ๋อใช่เขาพร้อมที่จะ ยิ่งแบบใครแต่งตัวเต็มๆบอกเลย เขาพร้อมที่จะคุยกับคุณแน่นอนอีกยังช่วงชิมช็อปใช้ของ
วันนี้อาจจะไม่มี
ใช่เพราะว่าด้วยความที่มันเป็นศูนย์ประชุมเนาะเลยจะไม่มีตลาด ให้เราเดินถึงแม้กระเป๋าตังค์มันจะสลัด
มันกระวนกระวาย
มันแบบ อยากใช้
อยากจะเสียตังค์
อยากจะใช้เงิน ซีซั่นนี้เป็นอะไรที่happy happy กันไหม
สนุกสนานนะก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นแล้วกัน
ใช่การเริ่มต้นที่ดี
ครับผมอีกหน่อยเราก็จะพัฒนาต่อไป ถ้าแบบท่านผู้ชมอยากให้เราทำอะไร อยากให้เราเพิ่มเติมตรงไหน
ถูกต้อง
คอมเมนต์มาได้นะครับ
ใช่
เป็นอะไรที่สนุกมาก
จริงสนุกมากๆ แล้วก็ สำหรับซีซั่นถัดไปบอกได้เลยว่า จะเข้มกว่านี้ สนุกกว่านี้แล้วจะเป็นการ Q&A ที่ดีกว่านี้ด้วย
ครับผมซีซั่นหน้าจะเป็นยังไงต่อไป
ก็ไม่รู้กัน
ดูกัน
ใช่เรื่องสำคัญนะคะ เราจะป่วนกว่าเดิมด้วย
จริงเราจะไป up level ความป่วน
ใช่เราจะดื้อเราจะไม่ฟัง PD แล้วซีซั่นหน้า เราจะไม่ฟัง PD เราจะไม่
มึงดูหน้าอะไร
PD ทำอะไรอ่ะ สำหรับวันนี้ K-Pop AREA ก็ปิดซีซั่นค่ะ ขาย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 วิวตลอดไปขายวิวตลอดไปขาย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 
지나친 것들은 던져 귀는 잠깐 닫아도 돼. So we don't stay down. Cause we are, cause we are, cause we are. So we don't stay down. Cause we are, cause we are, cause we are. So we don't stay down. Cause we are. We don't stay down.